เอาสวัสดีค่ะนี่นะคะน้ำไหลนะสิ โอ้คลองน้ำไหลนะ อ่า <laughs> มันมีสะพานอยู่ป้า ป้านี่นะคะที่เรามา อ่าตอนนี้เราก็ถอนกล้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะกลับหน้า อ่าสิว้าว นี่นะ อ่านี่นะ ทุกคนพากันกลับ นะสิ มาแล้วมาแล้ว
โอ้น้ำเราก็ วันนี้นะคุณแล้วมาแรงคนนั้น
โป๊ะลงไปล้างสบายเลยล้าง
เป็นฝายกั้นน้ำ
อืม
คุณพอน่ะ ผักกระเทศน่ารักผักกระเทศ
พากันกลับแล้วนะครับสิ พากันมา
เดี๋ยวมีมีภาษามาเหอะ เออนี่น่ะภาษาบอกแพ้ภาษาเรา ไม่เคยเถียงกันเด้เมื่อเมื่อสาวมาปล่อยเพิ่นคนนึงเมื่อเรามาอันนี้โอ้ยยังไปลงแล้วมันลงโหได้ค่ะ ไม่ยลาไปลงแท่น
นี่นะคะทุ่งนา พาดูสิ
เมื่อเถียงภาษาฮันเด้บอกแพ้เราหัว
ไป เป็นไงมั่งครั้งแรก
เออกระเปียกเบิดกระโตนี่แหล้ว เพราะบันทึกน้ำมนต์
เที่ยงแล้ว
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง
ไปลุยมวกมวก
ป้าท้ายบ้าน
ไม่ได้โม่
หมวกใครมาแตนด้วยเอา
ไปเลยนะคะลุย
มุมนี้กำลังดี ถ้าลงไปลึกกว่านี้ไม่ได้เดี๋ยวได้เปลี่ยนเสื้อผ้าไม่มีเสื้อผ้าใส่
ไม่ยัง
โอ้ยน้ำเลิกอยู่
กระปูหรือใบตอง
หอย หอยกับปู
ที่แดงๆ
ปูไม่ได้ปิงเนาะ
ดัง
ไปแล้วย่าอาชี
น่ากระปูบอก
ไม่ได้ค่ะไม่ได้
โอ้ยปิงกับใช่
ไม่ได้
หน้านี้ไม่ได้ปีนจ้ะเธอ
ทุ่งเผาอยู่
ไม่บ่มีควาย
ไม่มีจริงอะ
ไม่มีปิงมีแต่งู
บ่มีค่ะ
ได้ของสันหาแท้
ไม่กลัวงู
เพราะว่าเจ้าของหน้าสุปีน่ะนั่งลุกค่ะบ่ได้ยืนได้
ปิงแล้วได้ดำได้เล่นขึ้นพอแล้วเอาแต่ก็ไม่ปิง
บ่ค่ะ นั่งลุกเอาจนแล้ว ดำเอาเบิดพวงผู้
นี่ปิงแล้วแต่เก้านี่นะข้าวเปลือ
มาเขตผู้เทียงหน้าผู้ขึ้นมา นั่งลุกไปเลย
ข้าวเปลือ เก้ามันควายหลายเดี๋ยวนี้ควายบ่มี
เข้าอุ่นพระเจ้ากลาง
โอ้ได้การได้การ
พระเจ้ากลาง
ตัวนะพระเจ้าเหยื่อตัวนะแต่เพิ่นมาเอาเหลา
เอาข้าวเจ้ากลางนี่ละหน้านั่นน่ะหน้า อืม
อืม
สามหน่อยเลยพ่อ
นี่นะคะจี
พ่อมาเอาทำไมเนาะ
อันนี้เขาเรียกทุ่งนาอะไร
หน้าทงคนเกินหน้าทงเลยค่ะ
นาทุ่ง
ค่ะเขตมันอยู่ผู้เสียงหน้าผู้
เออ
ค่ะขึ้นมาขึ้นมาแม่นเบิดแถวนี้
อืม อืม อันนี้อันนี้
ขึ้นมา
อันนี้เป็นก้าที่ว่าดำหมดแล้วเสร็จนาแล้วใช่ไหม
ค่ะ
อ๋ออันนี้ก้าเหลือใช่ไหม
ตกไว้กับบ่แม่นเหลือที่แรกตกไว้กับว่าสีดำค่ะ
อ่า
บัดแล้วบัดแล้วว่าเล่นไปว่าเล่นมามันก็เลยแล้ว
อ๋อ
ก็เลยเป็นเหลือ
อ๋อพอดี มัน เจาะหมอที่ว่ามันจะไปอยู่ที่โคกหนองนา
ก็บ่คิดว่าสิไปฮอดพุ่น
เนาะอันนี้นะคะโอ้
บ่คิดว่ามันสิไปฮอดพุ่น
นี่คือ เออนี่นะคะ
ก็แค่โพสต์เล่นๆนะฮอดพุ่นเลย
อืม อืม <laughs>
อ๋อเห็นอัน
เย็นคัน
ปลาโพดเนาะ
เป็นข้าวอะไรคะเป็นข้าวอะไร
ข้าวอันข้าวเจ้ากลางค่ะ
ต้นยาคา
ข้าวเจ้ากลางเหรอโอ้
เป็นข้าวเจ้ากลาง
หมาค่ะหมาบ่แม่นคน
เออ
อ้าว แอดมินแอน
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะเนี่ย
ไอ้แอปชายดู ยูทูบเบอร์อยู่ทั้งโคกกันถือกล่องอย่างเดียว
<laughs>
โอ้ โคตรโคตรฮะ
เออ
ใครลงกล้าสิว่าเอ้าแม่ยังมาพากล้า
มันเห็นตีมันเห็นตีละ
หมาค่ะ มีแต่หมาค่ะ
มาพากล้าเหยียบกล้าลงเนาะแม่ยังหรือว่า
ข้ามมาตรงนี้ มันคันเหรอ
ไปแต่เงยนามา
โอ้ย่าสู้ๆอยู่ ที่ตาย
แค่นี้นะถ้าเราได้มาได้ค่าช้าละบาท
กี่ร้อยพี่นิด กี่ร้อย
เมื่อก่อนจะ
สามร้อยค่ะ
สามร้อยไอ้นี่ได้ร้อยนึงยังเนี่ยกองละสิบใช่ไหมน่ะ
ที่สองแล้วด้วยนะ
ป้าป้าจะเป็นคนหลงค่อยก็
กองได้สิบใช่ไหม
จะสองร้อยแล้วด้วยนะกล่องละสิบสิบสิบ
จะเป็นคนมาอันนี้ก็มาถึงจะปดงกับ
เหรอ
ค่ะ
ค่อยป้าหลง
บ้า
สิบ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 จะ
ค่อยมา
เอฟ ซี บอกว่าให้ให้ดำทีที
นาจะไร่คะ
ว่าได้เขาเจ้ามันดำที่ไปเลยค่ะ
จ้าคอยไม่รู้ว่าเขาพูดมานี่เมน
อันดับที่ไม่ได้นอกเจ้าเนาะ
ไม่ได้เขาเจ้ามันจะเป็น
บ่ค่ะ แต่ธรรมดาค่ะ
เอาเอา
อะไรเนี่ย
คืบ คืบกว่าๆค่ะเอาคืบกว่าๆค่ะ
เอา เอา เสือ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 
คืบกว่าๆแต่หากกูมือมันอันตรายเยอะแต่ดำห่างก็ไม่ค่อยได้
เออ เออ
แต่เข้ามาประมาณบ่ให้ถึงศอกค่ะ ประมาณนี้
อืม
ค่ะ
อ๋อไม่ต้องประมาณเกือบเกือบศอก
ค่ะ เพราะว่า
อืม
เวลาดำนะ
บ้าแสดงว่ามันแตกกอยังดีใช่ไหม
ทุกวันนี้มันอันตราย
ไม่ต้องถี่มาก
ก็ถือว่าแตกอยู่
อืม
ค่ะ ที่อะไรก็บ่ได้ค่ะ มันจะบ่ได้
ลงทาง
มันจะเป็นเป็นใบเยอะ
<laughs>
ถ้าถี่เกินไปมันจะมีแต่ใบ
ค่ะ มันจะได้แต่ใบ
อืม มัน
ครับ
เพิ่นจะบ่เพิ่นจะบ่ออกห่วงค่ะ
งามไง
อื
อืม
มนี่นะฮะฟังวิชาของชาวนาไว้คุณผู้ชม
อันตะกินเพลือกับตาถามพ้นนั่นแล้วก็ไปซื้อมาที่เจ้าที่เข้า
ตั้งมาบักฮงกับก้อยกับลาวแล้วมาให้แล้วจะกิน
อืม
ค่ะกินยังก็กินแล้ว
หยัง
กินยังก็กิน
แต่ซื้อมาดอกไม่ได้ยากดอกค่ะแต่แน่นเดียวตับมะฮุ่งก็กินได้อยู่ค่ะ
กินก๋วยเตี๋ยว
นี่ค่ะเดี๋ยวที่เจ้า
โอ้ย
สบาย
เอายางมา
ไป
แก่เด้อ
ให้เขาเขาก็กินเบิดละค่ะ
อ่านะฮะมือหนึ่งเรื่องถอนกล้านะครับ
ที่ไหนนี่แง่เขาคน มันมีหลาย
ไป
มือหนึ่งอ่ะ
อย่าง
เมื่ออะไรถุงตีน
เออ มือหนึ่ง
มือหนึ่งอ่ะ
เมื่อในถุงตีนนี่อ่ะ
ยังไงลงไปแล้วน่ะเสื้อฟ้าเหมือนกันเลยวันนี้แม่ลูกเนี่ย
เอาเลยเลยเลย
โย่ มันมาบักหลายคน
ขึ้นนี่
ข้างหลังอ่ะถ้าใครไม่ลงมาไม่ต้องมาถ่ายนะ
ตายแล้ว
อ้าว
ลงมาให้หมดเลย
อ้าวบาทนี่
ตายแล้ว
โอ้
ซื้อกล้าก็ซื้อแล้ว
เกี่ยวเกี่ยวมาคนละหลอด
จ้างพันรถกับจ้างแล้ว ให้กับประธานซื้อบอกลงมาเดี๋ยวนี้
ดำเอาเลยพรุ่งนี้บอกยูทูบเบอร์ดำ
ลงไปพี่เสือ
ลงมาเลย
เลย
ลงแล้วเนี่ยลงแล้วเนี่ย
มาถอนกล้าเลย
คิดว่าปลอดภัยได้เนี่ย
บ่ปลอดภัย
มาโลบังรู้กล้าเดี๋ยวมันเป็นเลย
ว่าปลอดภัยนี่
ลงอยู่แล้วแต่มันจะพึ่งแป๊บนึง
อยู่ได้เหยไม่ได้ยากได้
ลกง่ายก็เคย
ลกลำบากอยู่ง่ายอยู่ เออมันง่ายอยู่คือมีคนพูดว่าการหน้าป่านนี้ก็ยังเลยยากอยู่บ้านคอยนะก็ลำบาก
แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับผู้ตกพร้อมเด้
นะคะที่ แล้วเราจะลงไปถอนกล้านะคะ
บ้านคอยน่ะกล้าง่าป่านนี้นะเป็นนะคือว่า ตามมา คือพอแต่เข้าหายถึงนี้เข้าหน้าถึงหาย
แม่เอาคืนให้
อาชีพรับจ้างทั่วไป
คือเจ้าว่าลงมาเขาเจ้าจะเสียใจแต่มันลกง่ายนะ
ปลูกลงมาคำว่าลกแล้วมันเสียใจเด้อเมื่อนี้นะ
มัน ลกจ้าปลูกมันเก็บ จะบอกเอฟซีแบนก็ได้ ฮะ
พี่เสือเราจะโดนแบน
ใครมาลงมาบอกบอกเอฟซีแบนเลย
ให้ป้าลกบ่ให้ป้าลกบ่
พี่เสือเราจะโดนแบนนะพี่เสือ
นั่นแหละ
แอน แอนแล้วมาถ่ายตอนลกใกล้ๆนะชัด
แอนสู้สู้ แอนบุลงไป แอนก็เป็น ขอมือหน่อย
ลุยมากลางเลยแอดเดี๋ยวลงดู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 มาเลย
มันก็กิ้งคอยย่านน้ำฟังนะ
ต้องได้เตะมันต้องลง
เห็นมิ่นน้อยมากนี่มันรอด
คนละร้อยห้าสิบ
อืม
นั่นป้าแตน
จ่าแล้วคือลกง่ายเถอะ
เฮ้ยเขาได้สองมัดแล้วไรนี่ ได้สองมัดแล้วนี่นี่
มองดินแก้นกับดินง่ายอยู่ดินร่มกับปวดดิน
มาไว้ข้างๆก็ไม่ยังหลง
ของเฮาเขาก็แยกไว้เด้อของเฮาเด้อ
เออเดี๋ยวนี้ได้สองมัดแล้วมัดใหญ่
เออ
แยกออกเลย
เรียกใหญ่แล้วมาอมยากมือ
บ่เกินหามาดอกเฮาแล้วมึงส่งแล้ว
น้ำดำนะโยนหนีเด้อมัดใหญ่น่ะ
นั่นละ เอ็ดมัดใหญ่มีได้แบบมันอันนั้น
มึงนี่
มัดใหญ่น่ะโยนออกโยนออก
ดำแหกค่ะ เพื่อก็มีเอาเลยบ่
เธอกับมีได้
เพื่อก็มีเอาเลยเอ็ดมัดใหญ่
มันหนา โยนเห็น
แม่นพูดเห็นไป
โอ้ยเอ็ดมันใหญ่เที่ยว ถึงเด้อ
ปาดหางแล้วพูดขึ้นเลยจะไม่เคยเอา
โอ้ข้างในพ่อยังพ่นมาลกกาเนี่ย
ข้าวเดี๋ยว
เจ็บ
มัดน้ำไม่ทัน
อัน จะไว้มัดแล้วน่ะจำข้างก็ได้
ย้อน
อันคนมัดกาใหญ่ๆอ่ะ
แต่ว่าคนมาโยนไปโยนมาแล้วป่านนี้
ตานั่นโอ้ย อานกก็มาชม
เห็นอะไร
ลงลกอ่ะ
ด้วย
ล่ะบอกค่อยทำไม
ดำคือเก่า
นั่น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 
แม่นี่ไอ้ตัวนี้ละนี่นี่ไอ้ตัวนี้ละนี่
ขยะของ บอกค่อยเห็นอะไร
นี่ไอ้ตัวนี้น่ะ
ไปนึกว่าหมา
หยิบเลยก่อน
กันมาอยู่คันไทยมีหน่อยมากถ้าผู้เฒ่ามากกับปานนั้นมีหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าไม่ได้กินถึงเท่ากับ มันโดนท่าอยู่ได้เท่า
ไปที่ต้มเท่าอันนี้ทุกคน ข้างมันจะล่มเด้อ
เจ้ากระท้อนตอยนี่เหรอ
ว้าคอยเห็ด
มาได้แบบมืด
ถ้าถ้าอยากลกแน่นมันไปเข้ากลางๆเลย
คอยเห็ดบ่เป็นมืดนะเจ้าอะมืด
เข้าตรงกลางมันจะแน่นค่ะ
นะ ไปด
ตรงกลางมันจะ
แต่ถ้า
อะไรวะเนี่ย
แน่นตรงข้างมันยังจะล่มเลย
ถ้าลงมาให้ตอนกระถอนกระเพาะ
นี่ไอ้นั่นนี่นี่
บ่เกินนะ
เห็นตอน
นี่เตะนั่นนี่นี่
เข้ากลางเลย
ตอนถอนต้นกล้า
เนี่ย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 
นี่เตะกานะค่อย
หนูเป็นลูกสาวล่ะ
โอ้ไอ้ปุ๊ลูกนึงแล้ว
ไห้มาไห้มาด่ามันไปโลกา
ค่อยเห็นว่าเป็นดี
ข้างจะเป็นท่าแป้งมาลกกาคนนะคะ
ไปเป็นอยู่แต่มันนานหลายปีละ
เดี๋ยวแป๊บเดียว
แอนแอนแอนยาพนมมันเฮ็ดจังไดก่อน
ว้ายคอยสะออนกาเพิ่งลกง่ายเลย
เขาเห็นอะไรวะ
ป้าดูนะย่า
อ้า
ป้า
ฮะ
ยา
เขาบอกเขาถอนไม่เป็นนู่นพับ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 
เขาบ้านเขาอยู่สุรินทร์นะ
เหรอ
เขาทำนาเขาเจ้า
ดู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  ดูดูดู
เออ
ไหน
ดูดู
ยังไงไม่เสือ
โอ้ยมันอยู่ใกล้ไม่ได้หรอก
เสือ
กองไว้เลิกกองไว้เลิกกองไว้เลยเขาจะมัด
ได้แล้วหนึ่งมัด
ว้าเขาบ่เคยเห็น
เอง
มาไว้ค่อยมัดเองค่อยมัดเอง
กาแบบลกง่ายขนาดนี้มาก่อนเลย
อ่ะเขาจะมัดเอง
เออได้
มัน
ถอน
บ่
เห็นอยู่
เองมัดเอง
นี่กะ
เอาเอามัดเลย
เออถ่ายได้อยู่
ยังไม่พอใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวค่อยเตะ
อ้าวใครไม่เห็น
พอเราเตะกาจะคอย
อ้าวไม่ได้แล้วเหรอเนี่ย
ตัว นี่ไง
มันก็ดังปอปอมาค่อยได้จ้ะ
มาซ้ำของเพื่อนนี่ มาซ้ำของเพื่อนนี่นะ
อย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่
เออแบบนั้นนะ
ยังไงต่อ
จ้ะ
เอาเลย
ถ่ายทางตั้งข้างนอกได้
ยังไงต่อก็
ตั้ง
เด้นี่
วางไว้
ตั้งตั้ง เขาเป่าเอาเป่าไปเด้อเฮาไปเจ้ากินข้าวเที่ยงน้ำเพลินเด้อ
บ่ลมมันก็บ่เมื่อย ถ้ามันลมก็ย่างไปย่างไปก็เมื่อย
ซุปเปอร์
หาบ่เหงาเนาะอาเนาะหมู่หลายเนาะหมู่เนาะ
แล้วมันหลบง่ายด้วยนี่
มันถอนง่าย
หลาย
มันง่ายแต่รากมันเยอะ
โอ้ยราก
ง่าย
กำลังดีพอดีรากไม่ยาวมากพอดีเลย
ไม่ยาวเท่านี้น่ะเจ้าเจอรากเข้าคอขอนะจะจะหนาวถ้ามันแก่ๆแล้วน่ะ
ดำง่ายถ้ารากยาวก็ดับยาก
แม่นบ่เอะ
ถ้ามันเดือนกว่าไปแล้วน่ะโอ้ ที่เจ้าบ่ต้องเบิ่งเลยหากมัน
ช่วยช่วยฉันหน่อยฉันฉันทำไม่เป็น
อันนี้เหรอยาก
อืมเดี๋ยวนะแล้วก็ปิดแล้วนะ
อ้าวโทรศัพท์มันร้อนเกินไปนะ
ถ้ารถ
ก็ห่อนแดดก็ห่อนจัง
ทั้งวันหมดวันก็เหนื่อยอยู่
อืม
เดี๋ยวเอาเครื่องนี้ต่อต่อ
ดึงนอนนอนด้วยไปดึงหนึ่งลายตั้ง
เออเออได้ไปเลย จัดเอา
แต่ละมือ
ใครเฮ็ดเป็นคือบ่มาเฮ็ดฉัน
จับเงาเงามัน
บ่ฮู้เนาะเฮ็ดบ่เป็น
ทานเนื้อแต่ละมือ
ตั้งขี้ตมออก
หมอขี้ตมขี้ปูถือเด้
ฮะ
คล่องมากเลยโทรศัพท์
ยาย ยายอะไร
อาเท
อ้า
ยายอะไรนะเสือ
ต้มในปากอย่างของบัด
เจ้าคือคลองแท้เธอฉัน
ยายอะไรรู้นะ
ฮะ
ทำไมคล่อง
นี่นี่นี่ปุ๊มาลกมาถอนกาเนี่ยยายไปเลยว่าเพิ่นเปลี่ยนซื้อใหม่นะ
พายุเฮา
อยู่ไรบ้าน
อุไรวันรู้นะอุไรวันจะว่าทำไมลูกฉัน
มาดามฮันนี่เหรอ
เออ มาดามรู้นะที่เราบอกป้าลกอ่ะจะเลย
อืม
เด้ผม
เอามา นี่กองนี่ล่ะ
ก่อนมันไป
โอ้ย
ฮะ
นี่ติดขี้ตมใส่อยู่
จะยืนก็ยังอยู่บ่รู้ยังบ่อยู่อยู่นี่น่ะจะล่มละยืน
อีแม่ อีแม่
อีแม่
ซื่อๆนั่นน่ะ
ปล่อยมาพ้น
หาแข็งให้ได้มืออื่นนะบัดนี้
แต่โลกาแล้วถูดำเด้อบ่นั่นเด้อ
เออคอยลกกันมือเจ้าดำ
สองเพื่อนยังไม่เห็นมาอยู่นะ
มืดตัวดำหน้าเด้อ
ฮะ
กระดำหน้าเด้อ
น้องยังไม่ได้อีกเลยหนึ่งมัดเนี่ยโอ้นานจัง
นอนอยู่กับเลี้ยว
โอ้ยเหยียบเตะใส่เนาะ
ลุงก็ว่าเหมือนพี่นั่นแหละทำไมนานจัง
มาบ่ปากเว้ยเกียบเตะอัดเลย ร้อนหลัง
ก็ได้แต่ขี้ตุ่ม
ยาข้อกล้าละฮัก
โอ้ย มันดำจะได้กินข้าวบ่บาน ไม่ญาติมองแล้วบ่เหรอได้บาน
เพิ่งเนี่ยสู้คนกำแพงก็บ่ได้บ่ไงบุดา
มันยานมอง มันยานมองเจ้าแล้วเจ้าแล้วหาเลยคน
ว่าเสียชื่อคนสกลเบิด
บ่เคยเห็ดเลยเนาะ บ่ได้เห็ดตำปีได้บ่เคยเห็ดอีหลี
ไปเอาเลยปกไว้มันเป็นอะไร มันอยากตั้ง
แอนมาญาติมองง่ายหมด
เฮ็ดมานี่จักปีแล้วนี่แต่มาอยู่นี่ยังบ่เป็น
ป้าคำพยาพ้นไม่เห็น
จะให้สวยนะเราต้องเอาใบตายมันออกก่อน
เอามาคอย
ระวังหอย
ไหม
เอ้า
ระวังหอยเด้อหลายๆเด้อบาทมือ
หอยบาดตีนนะ
หอยเชอรี่ หอยเชอรี่หลายบ่
โอ้
อยากนี่ต้องเก็บแล้วนะ
โอเค
ตาย
ค่ะ
อ่าคนนั้น
หนูต้องลงคลิปอันนี้
ยังไม่อันนั้นยังไม่ได้มาโซะต้องโซะสักก่อน
แอนลงพอดไปก่อน
ได้
แต่ทอดไปแล้วก็ยังไปกินกินของเขาเจ้าอยู่
ดูแลลูกเขาได้แล้วนี่
เบิดขะเยิบนี่ก็บ่ได้เบิดดอกข่อย
อ๋อเต็มหน้าฉันเต็มเต็ม
หลังสู้ฟ้า
เต็มหน้าแล้ว
แต่ในบ้านสุดยอดมาก
ยอดไหม
สุดยอดสุดยอดเอาอีกสักทีนึง
เต็มหน้าข่อยหมดแล้ว
อีกสักทีนึง
เออมันโตมันสิต่อยมันสองแม่มัน
อาทิตย์ภายในอาทิตย์เดียวเนี่ยคอย
เมื่อวานนี่มันไล่กันลงจากรถมันโตตอดมัน
คอยใส่ไปสามชนิดแล้วเนี่ย เพิ่งแตน
เหรอ
แม่หนึ่ง
ตอนี่ อาทิตย์เดียว
เมื่อวานน่ะนะ
มื่อนี้มันติดต่อปากมัน โตน่ะนะ
ไอ้บันเดือกับเพิง
อืม
มือน้ำท่วมมันกระแตน
เป็นคนบาปบ่เท่า
เออ
หมู่บ้านกระตอ
เมื่อน้ำท่วมนะคะ
คนบาปแตงกับตอดปะตอกันยังตอด
แตนก็ตอด
เอ็มละเอือกไปเลยหมดแล้ววาน
เมื่อวานนี่ตอตอดมื่อนี้สิเพิ่งตอด
อาทิตย์เดียวยังว่าสามชนิดยังวะ
ตอนสองตอนหน้าอกใช่ไหม
ที่ว่าใส่ผู้อันหนึ่งเขาให้มันกินเลย
โอ้ย
มันก็เลย
โอ้ย
ตอด มันเฮ็ดทะลึ่งเลยเมื่อวาน
มืดอย่าปาก ห้วยอย่ามาฮู้ฮู้อยู่หันได้ นี่ละ
อืม
มันบอกให้ไปถ่ายคลิปพยาพ่นไทยหน้าครูไปถ่าย
ก็ไปเลือกถอนนะไม่ไงไม่ไงเอ้ยอันไหนมันแหลบก็จะไปเอาเอามันไปจีบนั่นไปล่ะ
ลกเบิด
โอ้เราไปห้าไปทอนเราห้าไปไถนะเนาะมันเนาะไถอืม
ไปไม่พินหรอบอก
เออใช่แล้ว
เออเราบอกไปแล้วเราบอกว่ามาถ่ายคลิปเราก็ให้
ไม่ได้เจอละ
น้ำมันมาแล้ว
ไปเลยเรา
เตะเองเด้อเตะบ่เป็น
เดี๋ยวเราก็ไปต่อ
ไอ้ที่มันต้นรีบๆมันเจ้าจะไปเอาไหม
บ่ฮู้จักมืดอย่าเว้า
นั่น เจ้าพนมมาเห็นเหรอเฮ้ยป้าสุดยอดเลยป้าสุดยอดเลยป้า
ยังมาเลย นั่งกินต้มดาน
เต็มเลยนะเห็นบ่ล่ะ
อ้าวเนาะ
เห็นบ่เห็นบ่
ปวดหัวเลยวะ
บอกแล้วจะบอกให้คอย
นั่ง นั่งกินต้มดาน
เจ้าจะบอกให้คอยบัดนี้ อาบเลยบัดนี้นะ
มามาลกไก่มันท่าปากแดงเป็นแพงว่า
เอาให้มันนะแม่บูถ้าเอาให้มันแน่
อาบเลยบัดนี้นะ
มันแต่คำมันสิว่ามันมาเฮ็ดหน้าด้วยนั่นน่ะ
จริงๆมันกายแก้ให้ต้องสร้างวันนี้มันหลอกความมันเขาไม่ได้สร้าง
โทรศัพท์เจ้าหล่น
ลงยาเลยนะ
นะได้มัดหนึ่งแล้วบ่
โอ้ยยุงอ่ะยุง
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
ยุง
สวัสดีค่ะ
ปลาหมึก